สวัสดีแฟนคลับคุณพระคุณเจ้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับคุณพระคุณเจ้า
สวัสดีทุกคนครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ
นี่วันนี้พี่แท่ง
ตัวจริงตัวจริง
ในวงการเรียกว่าอะไร
ในวงการเรียกว่าเซียนแท่งทองหล่อ
<laughs> เป็นไง
โอ้พี่หล่อและรวยมาก
ทองหล่อทองหล่อไม่มีวัดอะ
เซียนแท่งทองหล่อเพราะว่า
คิดดูแล้วกัน
หล่อและรวยมาก
ทองหล่อมีเซียนอยู่คนเดียวคือผม
อยากรู้ว่า
ทั้งทองหล่อเลยนะบนทองหล่อสุขุมวิททั้งหมดเนี่ย
มีคนเดียว
อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงให้ฉายาพี่แท่งว่าเป็นเซียนแท่งทองหล่อ
มีเซียนอยู่คนเดียว ครับผมเซียนแท่งเซียนแท่งนี่พี่หนุ่มคงกระพันตั้ง
ครับผม
โอ้โห
เซียนแท่ง
ครับ
ตอนนี้ไปไหนก็เรียกเป็นเซียนไปหมดแล้ว แต่ว่าบ้านอยู่ทองหล่อ <laughs> ทองหล่อนี่นะมีแต่ผับแต่บาร์วัดไม่มีเลย
อ้าวฉายา ถูกต้องเลยฉายาถูกต้อง
ถ้าจะมีก็มีวัดยางโอมอ่ะธาตุทองซาว
วัดยังโอม
ธาตุทอง
โย่และนี่คือเสียงของธาตุทองซาว
นี่ ต้องบอกว่าเซียน
<laughs> มีอยู่วัดเดียววันนี้มีการประมูลกันที่บ้านคุณธนะ
บ้านพี่ธนะ
และพี่โยนะ
พี่โย
ครับผม
พี่โยวัดประดู่เอ้ยไม่ใช่วัดสแกโยวัดสแกหลวงพ่อดู
แจ๋วเลยพี่แจ๋วเลยพี่โปรโมทดีมากเลย
<laughs> หลวงปู่ดูหลวงปู่ดูวัดสแก
ครับ
พี่โยเนี่ยบ้านน่ะอยู่หน้าวัดสแก ก็นำเนี่ยพระวันนี้เนี่ยนะฮะมาบูชาเพื่อจะไปสร้างหลวงพ่อศุของค์ใหญ่
ครับ
ใช่ที่วัดโพไซ
ที่บุรีรัมย์
มีทั้งประมูล100พี่
ทอง
ครับ
แล้วก็หัก20
ครับ
ประมูล 100% คือทำบุญในส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ครับสาธุ
คือไม่หักค่าใช้จ่ายแล้วก็หัก 20% ของราคาที่ประมูลได้เราประมูลลงมันมีเกมประมูลลงพี่
โอ้
วิธีใช่ไหม
แต่ว่า0 บาทเราก็ให้เขาไปเลยไม่ต้องหัก
ครับ
ถ้าประมูลลงคือสมมติเราตั้ง10,000
ฮะ
เราจะลดลงเรื่อยๆไม่ใช่ขึ้นนะครับ
ครับ
ลดลงเรื่อยๆ
อ๋อ
ให้ถูกที่สุด
ให้ถูกที่สุด
การประมูลของเรานะจะเป็นการประมูลลง
ครับ
ไม่ได้ประมูลขึ้นตั้งสูงไว้ก่อนแล้วค่อยๆลดลง
อันนั้นเราจะหัก20แต่ถ้าทำบุญ 100% เราจะประมูลขึ้น
อ๋อ
เพราะเราทำบุญ 100% ไง
เอาละ
โหสุดยอดเลยอ่ะคือ
หรือทำบุญ100
ต้องบอกว่าพี่ๆหลวงปู่ดู่แชนแนลวันนี้นี่ครบมาครบเลยนะพี่แท่งมาครบเลยนี่พี่ชาติพี่ชาติพี่ชาตินี่พี่ชาตินี่
หล่อสุดครับ
พี่ณโดงพี่ณโดงพี่ณโดงนี่เซียนโต้งเซียนโต้งเซียนโต้งสุดหล่อนี่แล้วดูอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ท่านสร้างองค์นี้สร้างปีไหนยังไงพี่ประวัติ
โกองทำตัวล็อกเก็ตหลวงพี่ชันชัยทำด้านหลังบรรจุ62พี่ พ่อนงหลวงพ่อนงพ่อพัดเสก
โอ
พ่อนงตะคีเหรอ
้
ตาคีครับแล้วก็พ่อพั
โอ้โหนี่ตอนนี้สุดยอดเกจิเลยนี่
ด
พ่อพัดด้วย
วัดห้วยด้วนนะครับ
วัดห้วยด้วนหลวงปู่นะหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วน 101 ปี102
ครับสองเกจิ
ปีแล้วมั้ง
ใช่ใช่
ใช่ไหมอายุท่านน่ะ
ใช่รุ่นนี้ทำเป็นเรื่องครับ
โอ้โหชัด โอ้ทองคำต้องคุยกับหนุ่มคงกระพันเก็บแต่ทองคำ บอกเจอกับหนุ่มทอง
แล้วกะหรี่พับเนี่ยพี่เอามาทำไมครับ
อันนี้นี่ของฝากนะฮะจากของดีจากอยุธยา
สี่แยกคลองกลับไปได้เลยครับ
คุณยายนะทำเองเลยนะแกบอกว่าไม่ต้องรีวิวให้นะทำไม่ไหวแล้ว
ทำไม่ทันนะพี่
แต่ก็อดไม่ได้อยากจะบอกของอร่อยแบบนี้นะครับ อยู่ที่สี่แยก
กองกำกับอยุธยาครับ
กองกำกับอยุธยาไปหากินเอาเอง
ถั่วตัดเป็นไงพี่
คิดดูแล้วกันกะหรี่ปั๊บเนี่ยมีอาจารย์ด้วยอ่ะ
อ้าวเด็ดสุด
นี่ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ดูเนื้อ
ตกลง นี่ช่วงอร่อยรอบวัดศักดิ์สิทธิ์คงกระพัน
ตกลงพระแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ทุกอย่างแหละ
เอาจานนู้นพี่
นี่
จานใส่จานนู้นเดี๋ยวพี่จะเลอะเอง
เอาอาจารย์โปะไว้
นั่นไง
บรรยากาศแบบนี้คุ้นๆที่ช่วงอร่อยรอบวัดรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันนะครับ
ไปไหนดูนั่นไงกินนี่
ดูได้นะครับ อร่อยตบโต๊ะ
โอ้
เป็นไงพี่เป็นไงอะเคลียร์พื้นที่ให้
เช็คกระดาษให้พี่หน่อยกระดาษหน่อย
เดี๋ยว
ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ใครอยู่อยุธยาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเดี๋ยวหน้าดำ
โอ้โห มีถั่วตัด
ร้อนชิบหาย
มีขนมหน้าแตกโอ้มีหลายอย่างเยอะมาก
โอ้โห
อร่อยมากไม่หวานเกิน แล้วถั่วเนี่ย
เด็ดจริง
แน่นกรอบ
ได้พี่ได้โฆษณาเท่าไหร่เนี่ย
ฟรี ไปกินได้ของอร่อยเยอะแยะเลยนะอยุธยานะครับ
โอเค
เยอะเยอะเยอะ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้คือมาไลฟ์สดร่วมกับหลวงปู่ดู่แชนแนลพี่เพราะว่าหลวงปู่ดู่แชนแนลเนี่ยตั้งใจจะทำบุญเพื่อที่แบบว่าไลฟ์สดแล้วก็ได้รายได้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะเอาเข้าไปสมทบทุน
เสียธนะเข้ามาหน่อยเลยครับเสียธนะครับ
เพราะฉะนั้นชวนแฟนๆนะฮะแฟนๆหลวงปู่ดู่แชนแนลนะครับตอนนี้เราจะมีรายการเนี่ยวันนี้ไลฟ์สดกันเพื่อ
ครับ ครับ
เราเปิดไลฟ์สดเลยก็ได้เปิดไลฟ์ไปก่อนเลยก็ได้ครับ
จะนำเงินทำบุญนี้นะครับไปช่วยกับ หล่อหลวงปู่ศุข
ไม่เราเปิดไลฟ์ไปเลยก็ได้ครับเรา
ใช่องค์
วัดอะไร
เปิดไลฟ์เล่นกัน
ใหญ่วัดโพธิ์ไทรทองที่จังหวัดบุรีรัมย์
วัดโพธิ์ไทรทองจังหวัดบุรีรัมย์นะองค์ใหญ่กี่นิ้ว
เข้ารายการแล้ว คุยกันก่อน
ใหญ่
กี่เมตร
หน้าตักกว้าง9 เมตรสูง13 เมตรพี่
พี่ก็ยังเสร็จเราเข้ารายการแล้ว
ที่บุรีรัมย์คือถ้าเสร็จเนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์เลย
นะ
นี่เป็นมิตรภาพวงการพระที่หลวงปู่ดู่แชนแนลนะมาช่วยร่วมบุญในครั้งนี้
แฟนหลวงปู่ดู่ชาแนลนะครับนะฮะแล้วก็นะครับ
สุดยอด
ชาวบุรีรัมย์
ครับ
ชาวสุรินทร์
ครับ
นะครับนะฮะ ญาติๆนะครับลูกหลานต่างๆที่อยากจะสร้างหลวงปู่ศุของค์ใหญ่
ครับ
นะครับนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาประมูลกัน
มาร่วมประมูลได้
นะเงินทั้งหมด
นอกจาก
100% ทำบุญหมดเลย
ใช่ใช่แล้วช่วงนี้พี่โยเลิกปั๊มพระเลิกอะไรเองยังครับ
ครับ
เลิกแล้วพี่ตะกรุดก็เลิกจานแล้วพี่
ไม่ที่ร้านผมหลังร้านผมมีโรงงาน
ไม่หลังร้านผมเอ้ยผมให้เขาทำพี่ผมไม่ได้ทำ
อ๋อให้คนอื่นทำแทนแล้วครับ
ใช่ใช่มือบางทีตาก็ไม่ค่อยดีมือก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กิจการพี่ก็ดีนะพี่จานเอง
ตะกรุดผมมีเยอะนะครับพี่แท่ง ตะกรุดผมมีเยอะมาก
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็เชื่อไปหมดหรอกพี่โย เดี๋ยวเขาก็เชื่อไปหมดอำกันเล่นนะอำกันเล่นนี่พี่
จริงจริง ผมทำถวายวัดมาเยอะแล้วครับ
เอาวันนี้ใครยังไม่มีหลวงปู่ดูนะครับนี่หรือว่าใครอยากจะให้นะเป็นของฝากให้ผู้ใหญ่หรืออยากจะเก็บไว้
แค่มา
ในพิมพ์ที่ตัวเองไม่มีเนี่ยวันนี้นะครับ หลวงปู่ดู่ชาแนลนะครับนำมาประมูลนะครับนำเงินรายได้นะฮะไปสร้าง
หลวงปู่ศุข
หลวงปู่ศุข
วัดโพธิ์ทรายทอง
โพธิ์ทรายทองนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์
ต้องพี่
และสายบุญทั่วประเทศนะใครที่ชอบนิยมทำบุญทำวัดนะ
มาได้เลย
มาช่วยกันนะครับนะฮะ
รวมบุญได้เลยโอนไปบัญชีวัดเลยนะไม่ต้องโอนมาบัญชีผมโอนบัญชีวัดเลย
อย่างนี้ดีเลยครับโอนบัญชี
อ๋อเดี๋ยววันนี้บอกบัญชีวัด
ชัดเจนชัดเจน
วัดเลย
สำหรับคนที่อยากทำบุญ100
วัด
บาท200 500 50บาท 20 บาทโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีวัดได้เลย เดี๋ยว
เข้าบัญชีวัดเลย
วัดเลย
เราขึ้นเลขที่บัญชีวัดไว้ให้เลย
ขอดูรูปหน่อยที่จะทำอ่ะ
นี่วาระที่หนึ่งองค์ต้นแบบ
อันนี้องค์ต้นแบบนี้กี่นิ้วครับเนี่ยกี่นิ้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยองค์ต้นแบบเท่าองค์จริงครับขนาดเท่าองค์จริงแต่ใหญ่กว่านิดหน่อยแต่แล้วเดี๋ยวจะขยายสเกลก็เป็น10
เท่าองค์จริงนะฮะเท่าองค์จริง
เท่าขยายสเกลขึ้นไปเท่าองค์จริง
โอ้ใหญ่มาก
ท่านเป็นหลวงปู่ยุคไหนยังไง
หลวงปู่ท่านมรณะ2515
ยุคเก่านะฮะ ยุคเก่ายุค
เกิด
อ๋อ
เก่า
ตั้งแต่24 กว่า
ครับ
วันที่มรณะก็อายุ95 ปี ถือว่าเป็นพระยุคเก่าเป็นพระเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เมืองบุรีรัมย์
เป็นอาจารย์องค์ไหนบ้าง
โอ้เป็นอาจารย์หลวงปู่หงส์นี่ตอนนี้ที่กำลังดังหลวงปู่ศุขเป็นอาจารย์หลวงปู่หงส์นะครับ
ใครกำลังนะครับตอนนี้เหอหลวงปู่หงส์หรือว่ากำลังศรัทธาหลวงปู่หงส์มากนี่คืออาจารย์หลวงปู่หงส์
อาจารย์หลวงปู่หงส์ได้รับการยืนยันชัดเจนว่าเป็นอาจารย์จริงๆหลวงปู่หงส์มาเล่าเรียนในเรื่อง
หลวงปู่อะไรอีก
หลวงปู่เมา
หลวงปู่เมา
วัดสี่เหลี่ยมหลวงปู่วัดสี่เหลี่ยม ประมาณนั้นที่แต่ที่ดังโด่งดังที่สุดที่เป็นลูกศิษย์แบบว่าเป็นลูกบุญธรรมเลย ครูบาสร้อย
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 แต่ผมลืม
ขันติสาโล
ขันติสาโล
วัดเป็นเทพเจ้าท่าสองยางที่จังหวัดตาก
จังหวัดตากโอ้ดังมาก
พี่แท่งจำได้ไหม
มาก
จำได้
ที่เราไปในวิหารน่ะ
จำได้ว่ามีพระองค์หนึ่งไม่ได้อยู่ที่วัดแต่ไปอยู่ทางเหนือ
ใช่
ก็คือครูบานี่แหละ
ที่มีหุ่นขี้ผึ้งอยู่อ่ะฝั่งนี้หลวงปู่ศุขฝั่งนี้ครูบาสร้อย
ถ้าไปที่วัดจะเห็น
ตรงกลางหลวงพ่อโต นั่นแหละโด่งดังมาก
แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวหลวงปู่ดู่แชนแนลเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปร่วมนะครับ
สุดยอด
หลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทององค์ใหญ่แต่ว่า
สาธุครับ
จำนวนเท่าไหร่แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านวันนี้นะครับ
อยู่ที่พลังศรัทธาเลยครับก็จริงๆจะมากจะน้อยแค่ถือว่าแบบเนี่ยเป็นมิตรภาพวงการพระที่ดีมากๆคือคนละสายคนละหลวงพ่อแต่สุดท้ายเนี่ยใจเดียวกันพี่อยากมาทำบุญแล้ววันนี้ชวนพี่แท่งมาพี่แท่งโอ้ถ้ามาทำบุญยินดีเลยถือว่าขอบคุณหลวงปู่ดู่แชนแนลมากๆขอบคุณพี่แท่งมากๆด้วย
ผมก็หนึ่งใน หลวงปู่ดู่แชนแนลอยู่
ใช่พี่
ผมก็เหมือนกัน
พี่ ได้ครับพระแปดนะครับยุคเก่านะครับปั๊มตานี่ปวกขึ้นในปวกนี่คือกินลังนะครับกินลังไม้ที่มันจุพระนะครับไม่ใช่กินองค์พระนะครับ
ครับ
อันนี้เราไปจ้างปวกให้ขึ้นพระไม่ได้นะครับ
อย่างนี้นี่เก๊ยาก
ทำไม่ได้เก๊ทำไม่ได้เก๊ทำไม่ได้ครับ
แต่พี่โยทำได้
ถูกต้องครับผมต้องเอาปวกไปกินที่บ้านผมให้หมดตอนนี้ปวกกินทั้งหลังแล้วครับฝาบ้านครับ
เทคนิคเหลือกิน
พี่บ้านผมนี่ปวกกินฝาหมดแล้วพี่ตอนนี้
ล่อปวกไว้
เอาบ้านเราปวกไว้ราคาอยู่ที่
12,000 บาทครับ
รับประกันความเก๊ตลอดชีพไม่ใช่ความแท้ตลอดชีพนะครับรับหนึ่งครับนับสองครับนับสามครับพี่แท่งลงเลย
แท่งลงเลยครับ
10,000
10,000 บาท
ลงที่ 2,000 นะ
แล้วแต่พี่
ผมไม่เคยอยู่ในวิธีประมูล
แล้วแต่พี่
มันต้องลงเท่าไหร่ล่ะ
และไม่
อ๋อเหรอ
แล้วแต่พี่
เอาทำไมลง 2,000 ซุดกันเลย
ถ้า
มันจะได้เงินบุญน้อย
อ๋อ
ไม่แล้ว
ไม่รู้
ไม่พี่อยากลงเท่าไหร่พี่ลงเลยผมนับ1 2 3พี่แท่ง 5,000 เลยมีคนปิดแน่นอน
คุณปิดเองอะดิ
ผมยังไม่ทัน 5,000 พี่ 5,000 ปิดเลยเชื่อผม
รออีก10 วิรออีก10 วิ
โยได้
รออีก10 วิ
เขาพิมพ์ปิดรอกันไปแล้วพี่ผมนับหนึ่งนะครับ
มันมีราคาในใจกันอยู่แล้ว
นับสองครับนับสามครับ พี่แท่งลดครับลด
คนจะปิดนับเองเนี่ย
ลดเลยลดเลย
6,000
ช่วยปิด แล้วเดี๋ยวพี่โยเอาไป 5,000 ผม
ใช่แล้วไปให้คนเนี่ย
ปิดเถอะ
อันนี้มีกำไรเยอะนะ
อยู่ที่ 6,000 บาทหัก 20% ด้วยนะครับ
นี่สายทางเหนือเลยนะเนี่ย
น่าจะเป็นพระสกุลลำพูนพี่ต้นแบบพวกลำพูนพวกทางนั้นครับ
ดูดิแล้วดูค่าปวกค่าปวก
อันนี้หลวงปู่ดูเสก
หลวงปู่ดูเสก
องค์ใหญ่นะฮะองค์ใหญ่มาก
พี่โจ้ปิดแล้ว
อ้าวพี่จิงโจ้ปิด
พี่จิงโจ้ปิดแล้วครับ
ใคร
สาธุ
พี่จิงโจ้ครับ
โจ้
โจอยู่ไหน
ครับ
ขอบพระคุณ
พี่จิงโจ้
ขอบคุณครับพี่
พี่โจ้
โจทาง
ก็เป็น
จิงโจ้ใช่ครับ
บ้านเหรอ
ผู้มีอุปการะคุณที่นี่ครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับพี่จิงโจ้ครับ
เราต้องช่วยกันนะฮะอย่าให้ตรงนี้มันได้
พี่โจ้ขอบคุณครับ
โอ้โห
ทำ
พี่โจ้ครับผม
500 กว่าคนต้องสกัดกั้นนะฮะ
ใช่
มีการขอร้องกันอย่างนี้เลย
ไม่งั้นก็ไปปั่นกันเองอีก
มา
อันนี้เจ็บแน่
อันนี้ใครนำมาทำบุญอันนี้ใครมาทำบุญ
อันนี้เจ็บแน่ อันนี้เจ็บแน่
ผมกระฉัดตัวมากอันนี้จะเป็นผมกระฉัด
อ๋อเอาละฮะ
โอ้
ลดเยอะๆเลยครับ
เซียนฉัดกับเซียนโย
พี่ ราคาเปิดราคาเปิด
พี่โจ พี่จิงโจ้
อันนี้เปิดที่พี่โย
พี่จิงโจ้มา
เปิดเท่าไหร่ครับ
18,000
โห
18,000 บาทครับ
ถูกมาก
18,000ครับ
แพงถูกมากครับปิดได้เลยครับพี่
ปิดเลยครับปิดเลย
18,000 บาทครับ
พี่แท่งลดเยอะๆเลยครับ
อันนี้พี่แท่งจะลดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่พี่ถ้าหมั่นไส้ไอ้ฉัดมันเยอะพี่ก็ลงเยอะนะ
สวย
ไม่เดี๋ยวให้พี่โจ้ก่อน
ครับ
18,000
พี่โย
ยัง
เนื้อเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้ออะไร
เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมปูนซีเมนต์นะฮะสร้างเมื่อปี
อ๋อ
2527 นะครับพระธรรมธาตุนี่ฉัดทำให้ขึ้นนะครับ
เป็นไง รวยเองปะเนี่ย
ครับ
ฉัดทำให้ขึ้นเองนะครับ ไม่ใช่พี่อยู่ในโอ่งแล้วขึ้นเองอย่างนี้ครับ
เอง
ใครมาปิดพระหลวงปู่ดู่แชนแนลนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกนะว่าจะเชื่อพี่โยดีไหม
โอ้โหพี่ถ้าทำได้ขนาดนี้รวยพี่
มันเป็นโจ๊กสนุกสนุกพี่
ถ้าทำได้ขนาดนี้รวยครับพี่ไม่มีใครปิดพี่แท่งลดหน่อยครับ ผมนับ1ครับผมนับ2ครับผมนับ3พี่แท่งจัดไป
1,700ครับไอ้ 17,000 17,000 17,000 17,000
17,000 17,000พี่ 17,000 17,000
โอ้
ไม่กำลังดูผงอยู่
พี่
โอ้
3,000ก็ลดไปเถอะลดไปเลยขอให้ฉัดมัน
17,000 17,000 17,000ค่อยๆไป
โอ้ย
ทีละ 2,000 3,000 พี่ 1,000เขาไม่เล่นกันพี่
17,000 17,000เหรอ
เขาไม่นิยมพี่ลดทีละ 2,000 ไปเลย
โอเค
3,000 ก็ได้ครับ
ได้
อย่าให้ถึงขนาด
17,000ดูก่อน
5,000 นะพี่นะ
ได้
พี่ 15,000 เตรียมไว้เลยครับเดี๋ยวพี่แท่งจะลด 15,000 ครับ
โอ้โห โหดไปตั้ง 18,000 เหลือ
ไม่โหดแล้ว
15,000
ลดไปเถอะพี่ไม่ใช่พระผม แต่องค์นี้นะพี่ถ้าพี่แท่งลดทีละพันมันนานพี่หนักขอหนักกว่านี้
สุดยอด
เร่งจัดเลยครับ
นิดนึง
ขอแน่นๆหน่อยพี่
12,000 มาเลยครับ
ยังเหรอยังเฉยๆอยู่เหรอ
ได้ครับผมนับหนึ่งครับลดไปเลยอยากลดเท่าไหร่ลดไปเลยพี่
อยากลดเท่าไหร่ลดเลย
10,000
โอเค
โอเค
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น 5,000 ไป
ก็บอกว่าอยาก
จาก 18,000 เหลือ 10,000เอา
ถูกต้องเลยครับ
ไม่ใช่มันลด
ลงไปเลย 8,000
พี่เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่เนี่ย
บุญได้ต้องพระนะครับ
จาก 15,000 เหลือ 5,000 เที่ยวหน้าพี่ไม่ต้องลดแล้วครับลดทีละ 5,000
เอายังไงว่าเอาใจยากไปเสียนนี่
10,000แล้วสวยกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ไม่ให้ลดทีละพัน 2,000 พี่ลดที
สวยกว่าเมื่อกี้อีก
5,000 ไม่ต้องไม่ปิดก็เลิกไปเลยครับองค์นี้นะไม่ปิดอ่ะ
สุดยอดเราต้องเอาแล้วครับ10,000ครับกำไรแน่นอน
ไม่ปิดเก็บกลับบ้านครับไม่ต้องประมูลแล้วพอ
0 บาทแหละเนี่ยพอ0 บาท
อย่าให้ถึง 5,000 นะครับพี่โยรออยู่
ครับปิดครับ
ปิดครับผม
โอ้ คุณพ่อ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคร
พี่พอันะครับนี่เลยหนักๆแน่นๆไปเลยทันๆแพ้งๆพี่
บ โอ โอ้ยองค์นี้โอ้
รูปหล่อเนื้อเงินพี่
รูปหล่อพิเศษ
โอ้ย
ทันดิครับโอ้โห หนักแน่นไปเลย
โอ้นี่ของหนักเลย
นี่โหด
อันเนี้ยผมว่าคนสนใจเยอะ
นี่โหดด้วย
ทีเด็ด
อันเนี้ยคนสนใจเยอะ
นี่เว้ย อันนี้เจ๋งอ่ะ
พิเศษทำไมเขียนพิเศษ
อันนี้เจ๋งมาก
พิเศษเนี่ยคือเขาถอดต้นแบบเป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับ
ครับ
ก็เราก็จะให้แตกต่างของเก่าท่านเป็นตัวนะพิชัยสงครามคือเป็นนะเหมือนนะล้อมๆวนๆอย่างนี้ทางวัดเขาเอาองค์ต้นแบบไปถอดใช่ไหมเขาก็เลยลบตัวยันตัวนั้นออก
อันนี้
และใส่คำว่าพิเศษ
ฮะ
อันนี้ออกเมื่อปี 2532 นะ
รอยจานใครครับ
รอยจานหลวงดำครับ เป็นเนื้อเงินนะฮะจำนวนสร้างน่าจะประมาณ800องค์มั้งครับ
ปีไหนพี่
2532
2532
รุ่นสุดท้ายครับ
32 34 ปี
ราคาอยู่ที่
25,000
ประสบการณ์มี
บาท
ประสบการณ์
ประสบการณ์
ราคาไปพี่ดม
ไปลุย
พี่แท่งมาครับราคา 25,000 ครับ
ราคาเปิดอยู่ที่ข้างล่างกอต่อโคตุนะใช่ไหมครับ
ตัวนะครับ
นะครับ
ตัวนะตอก
โอ้องค์นี้สวยมากเนื้อเงิน
มาก
นี่เด็ดนี่เด็ดเลย
ตอกตรงหลุมพอดี
สวยมากสวยมาก
รับประกันความแท้ตลอดชีพแค่จานก็แท้แล้วครับในจานเศรษฐีหลุงดำนะฮะจานเศรษฐีจานอัปปาก้าหลุงดำจานแหวนหลายๆรุ่น นับหนึ่งครับนับสองครับนับสามครับลดเลยพี่
20,000 ครับ
20,000 บาทมันต้องอย่างนี้
รถแบบนี้ได้เสียรถแบบนี้ได้เสีย
ต้องแบบนี้
เอาเปียก
ยังครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อย่าเพิ่งปิดครับอย่าเพิ่งปิด
ปิดยังครับ
เลย
เนื้อเงินนะครับ
จริง
ราคาที่
20,000 บาทครับพี่
โอ้โหไม่ปิดอีก
ปิดไปเถอะพี่ปิดเถอะครับ 20,000
โอ้สวยมากสวยมาก
มีกินแน่นอนครับ
เนื้อเงินครับ 20,000 บาทครับ
ลงอีกที
แทนหลวงปู่นะครับ
ผมให้โอกาสนะ
แม่พี่ให้โอกาสให้ฉัดมัน
ผมให้โอกาสนะ
ไม่ใช่ให้โอกาสลูกค้าลูกค้าก็รอพี่ลงอยู่แล้ว
ผมให้โอกาสนะ
เอ้ย
ผมให้โอกาสตอนนี้คนดูอยู่เท่าไหร่
400 กว่าพี่
460 คนผมให้โอกาสนะ
ผมจะนับนะพี่แท่งรถนะถึง3รถ
ลดเลยครับพี่
นับหนึ่งครับนับสองครับนับสามครับ
ผมปิดเองครับองค์นี้
ครับเท่าไหร่ครับ
20,000 บาท
ว้าว
มาเลยมาเลย
รับเลยรับเลยใส่ถุงเลยสลับกล้องเลยสลับกล้องเลย
ไอเราก็กล่าวว่า
มาเลย
ผมกล่าวว่ารอลงอีกทีแล้วจะปิด
รถให้ตัวเองนี่แหละ ผมรู้เลยถ้าผมลงอีกนิดนะไปแน่
Happy birthday Happy birthday
เสียชาติ
Happy birthday to you
สุดยอด
ไม่ต้องแกะที่เป่านี้เลยพี่
เฮงๆรวยๆมีความสุขมากๆครับ
ออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อย
เอาเข้าไปเป่าเลยครับโอ้โหขอบคุณพี่แท่งมากนะครับ
มือโบกมือโบก
เอามือโบก
อวยพรเลยครับ
ขอบคุณพี่แท่งมากครับ
ยินดีครับเสียชาตินะวันนี้มาทำบุญนะวันเกิดเสียชาติด้วยครับ
ขอบคุณครับรับไปรับไปฉันรับไป
เฮงๆรวยๆ
ครับอ้าวไปองค์ต่อไป
เดี๋ยวตัดกินกันเดี๋ยวตัดกินกัน
เดี๋ยวตัดกินกันตอนนี้เราทำงานก่อนใช้พี่เขาให้คุ้มนะครับไม่ต้องไปเตะบอลแล้วนะครับ
แล้วพระเสียชาติยังไม่มีเลยเหรอ
พระเนี่ยพระมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ยพี่
แจกเลยวันเกิด
โอ้ อันนี้เดิมๆเลยครับสวยๆแบบนี้พี่ไม่ต้องไปหานะครับ
น้อยนะทีเนี้ยเนื้อนี้น้อยนะน้อยกว่าตะกั่วเยอะนะ
โห หายากมากนะครับแล้วอันนี้หลวงปู่ศรีจารย์เองแค่หล่อมาขนาดนี้หล่อโบราณขนาดนี้ใช้เนื้อชนวนอะไรนะกลางร้านนะครับเปิดอยู่หน้าร้าน 35,000 นะครับวันนี้เราเปิด 30,000 บาทครับโอ้โห เขาเปิดยังไงก็ลดอ่ะจะเปิดแสนนึงก็ลดอยู่ดีอ่ะ
อาจจะเหลือ 20,000 กว่าบาท
ก็แล้วแต่ แต่สวยเดิมนะครับพระสวยเดิมนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อกันครับธุดงค์กับหลวงพ่อกันครับ
ผมว่าอันดับหนึ่งอ่ะวิชาเนี่ย
โอ้โห
สีเนี่ย
เรียนวัดประดู่ทรงธรรมครับรัตนมาลาเจนจบรัตนมาลาก็คืออิติปิโสเต็มบท
ครับ
อิติปิโสบทหนึ่งจะแยกเป็น4วรรคตัวอีตัวเดียวนะพี่ ปิอย่างเงี้ยปิโยเทวามนุสสานังปิโยพมานมุตตโมปิโยนาคะสุปนานังปินินทียังนะมามิหังเวลาเราท่องคืออิติปิโส เราท่องแค่ตัวหน้าตัวเดียวครับในบทเต็มคือ4วรรค ท่านเจนจบใน108
ท่านท่องหมด
ท่องหมด
อิติปิโสรัตนมาลา
นับหนึ่งครับนับสองครับนับสามครับ
ขออีกทีหนึ่งพี่เน้นๆเลยเน้น
เน้นไปเลยพี่เน้นไปเลยทีเดียวให้รู้ไปเลย
20,000
ไป 20,000
ไอ้สัตว์มึงอายุจังเลยพี่ก็อายุขึ้นจัง
20,000 บาทครับ
ปิด 20,000 เนี่ยได้เห็นของดีเลยองค์ต่อไปอ่ะ
พี่
ทีเด็ด
หน้าร้านขายอยู่ 35,000 พี่แท่งลดเหลือ 20,000 แล้วครับ
ต้องจัดครับ
รู้สึกผิดอยู่ๆมันลดของเขาเยอะขนาดนี้
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรครับพี่ลดไปเถอะ
ช่วงนี้คือเราต้องมันเอามัน
รอ
เอาสะใจด้วย
ก่อน
ทำบุญด้วย
อะไร 20,000 นะพี่เนี่ย
20,000 นะครับ
ยังสวย
รูปหล่อทองเหลืองนะครับ
โอ้โหพี่เดิมๆครับ
20,000 นะครับตอนนี้
พี่เขาดูกันหรือเปล่าเนี่ย400 กว่าคนเนี่ย
เปิดทิ้งไว้อะขับรถอยู่ปะเนี่ยหรือว่านั่งกินสุกี้
20,000 นี่มันโอ้โหไม่ต้องไปเดินหาที่ไหนแล้วครับ มันอาจจะเป็น0 บาทองค์แรกครับพี่
ไม่ถึง
องค์นี้แหละ
องค์นี้แหละองค์นี้แหละองค์นี้แหละ
เขาเงียบพี่
มาแล้วใช่ไหมส่งแล้วแต่ยังมาไม่ถึงเรา มา
นับหนึ่งครับ
มา
นับสองครับนับสามครับเราจะลดเอง
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ลงรอบนี้เรียบร้อย
ลดเลยพี่
เรียบร้อย
ลดเลย
โดนแน่นอน
จาก 20,000 ลดไปพี่เรามีหน้าที่ลดพี่
ไม่ไรพี่ไม่พาเราพี่
ไม่ใช่เราพี่
โอ้
ลดไปพี่ปิดแน่นอนพี่แจ้งองค์นี้ปิดแน่นอน เอาให้ปิดเลย
เอาปิดเลยพี่
ทีเดียวไม่ต้อง
18,000
จัดไป อย่าไปเหลืออะไรอย่างนี้
ไม่เหลือ
ผมว่านี่นะ
อย่าไปเงียบ18,000อย่าไปเงียบ
หักอีก 20% ทำบุญแล้วผมจะเหลืออะไรองค์ต่อไปไม่ทำหลวงปู่ศรีได้เป็นหลวงปู่ดูบ้างเถอะ ไม่ไหวได้ไม่ไหว ขาดทุนแน่นอนตรงเนี้ย
เขารอราคาไหนกันเนี่ย
เอาพี่อีกทีให้ปิดไปให้หนักๆไปเลยนะพี่นะ
ทีนี้ปิดแน่ครับ
โอ้ย
นับหนึ่งครับนับสองครับ
18,000ครับ 18,000
นับสามพี่แท่งลดเลยครับทีเดียวให้จบไปเลย
15,000 ไป
15,000 เลยพี่
15,000
เอา
มา
แล้ว
15,000มา
ต้องปิดครับ
โอ้โห 100%
ปิดครับพี่จิงโจ้
ปิดแล้วครับ
โอ้ขอบคุณครับสาธุครับสาธุครับ
เขารอราคาอย่างเดียวครับ
ราคานี้
ลูกพี่
กำไรทุกคนอย่างเงี้ยปิดมา
จิงโจ้นะครับพี่เรื่องโลด
โอ้ปิดกันมาเต็มเลยอะ
ไม่ทันนะครับโอ้ปิดมาเยอะมาก
พี่หัก20หักอีก 3,000 พี่ มันจะเหลืออะไรพี่
ก็เนี่ยเราเล่นน่ะเรา
ไม่พี่เราเอามันพี่ไม่พระผมเยอะ
อย่าไปยอมเขาเยอะมาก
เราต้องยอมเพราะเขาเป็นคนให้ตังค์
ไม่เรามีพระ
ประมูลขึ้น100เอาคุณอาร์ตจะเอาอะไรมาประมูลนะ
ขึ้นเรื่อย
มาเลยครับมาถึงเวลา
ๆคุณอาร์ตครับ
พี่อาร์ตอะไรพี่อาร์ตไหน
แดงติ๊กเกอร์นะครับ
อาร์ตแดงสติ๊กเกอร์จะเอาอะไรมาประมูลทำบุญนะฮะ
แดงสติ๊กเกอร์ครับต้องบอกว่าเป็นโอ้โหร้านดัง
ระดับโลกนะครับ
ร้านดัง
ร้านเกี่ยวกับ
ติดสติ๊กเกอร์รถ wrap รถ
เหรอ
wrap พี่ขนมจะหมดแล้วครับพี่แท่งครับ
ใช่ครับโอ้นี่เราผ่านไปอย่างรวดเร็วนะจะ3 ชั่วโมงแล้วนะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อาร์ต
วันนี้ไม่ทันตั้งตัวเมื่อกี้เราไลฟ์กันอยู่เสร็จพอดีผมว่ามีโมเดล
ครับ
ซึ่งเป็นรถแข่งของพี่ต้อยปิติพรหมภักดีอยู่
ครับผม
ซึ่งเป็น limited edition ที่ออกทั่วโลกทีเนี้ยเมื่อกี้พอไลฟ์เสร็จก็เลย inbox คุยกับพี่ต๊อดว่าตอนเนี้ยพี่ตั้มกำลังไลฟ์ทำบุญกับพวกเราหลวงปู่แชนแนลและพี่แท่ง
ครับ
พี่ต๊อดบอกเดี๋ยวพี่ต๊อดจะเซ็นลายเซ็นมอบให้เป็นพิเศษสำหรับคนที่จะประมูล
โอ้โห
จัดไปครับ
ขอบคุณครับพี่ต๊อดครับขอบคุณครับ
ไหนพี่ต๊อด
เดี๋ยวเซ็นให้อย่างดี
สุดยอด
โอ้โมเดลมาด้วย
ประมูลได้ทุกคนนะครับ
คือรถ
ขอบคุณพี่ต๊อดมากๆเลยครับ
รถที่พี่ต๊อดใช้แข่งที่ยุโรป
เอาไปใกล้ๆกล้องตัวนู้นนะครับ
นี่โชว์เลยครับโชว์เลยครับโอ้
โอเคครับสวยงาม
แล้วนี่ล่าสุดเมื่อไม่กี่เดือนนี่คุณต๊อดก็เพิ่งมาบูชาหลวงปู่ศุขรูปหล่อตะกั่วไปปี 2513 สุดยอดครับคุณต๊อดครับสุดๆ
ราคาที่เริ่มต้นนะครับ
มาครับ
อันนี้ประมูลขึ้นนะครับ
ประมูลขึ้นครับ
เราทำบุญ 100% นะครับ
คือรอบนี้ไม่หักเลยนะ
ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ
เข้าเลย
เราจะเริ่มพักโดยการประมูลไม่หัก
เอากี่นาทีพี่
หมายเลข39
โอ้สวย
2 นาทีครับ2 นาทีครับ
อาจจะเวลานะครับ
เอานะฮะชิ้นนี้2 นาทีนะครับ
มูลค่าชิ้นนี้ประมาณพันราคาปกติที่เขาจองกันที่ต่างประเทศคือ 1,500 นะ
1,500 บาทนะครับ
แต่ว่าหมดไปแล้วนะฮะ
ไม่มีแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเล่นประมูล100กันนะครับ
เริ่มที่เริ่มศูนย์ไปเลย
ครับที่0 บาท
0 บาทนะครับเอาใครจะช่วยทำบุญนะครับประมูลเข้ามานะครับ
มาแล้วครับพี่ชัยครับ 3,000 ครับ
3,000 บาท 3,000 บาทครับต้องมากกว่า 3,000 บาท
4,000 บาทครับคุณธนาครับผม
ต้องมากกว่า 4,000 บาทครับต้องมากกว่า 4,000 บาทครับ
5,000 พี่จิงโจ้พี่จิงโจ้ 5,000
5,000 บาทครับ
อ้าวคนนี้ใครเนี่ย 5,000 บาทอีกคนนึงเนี่ย
ใครครับ
คุณไอรินครับ
ไม่ครับ
ไม่ทันนะจ๊ะ10,000 บาท
ใคร
10,000 คุณใจ 10,000 บาทโอ้โห
ทำบุญ 100% นะครับ
อีก10 วิครับ
ไทยนะครับ
10 วิครับ
เหลือ9 วินาทีครับตอนนี้ 10,000 บาทครับ
8ครับ
8
7จ้า
7แล้ว
6
อยู่ที่10,000 บาทนะครับทำบุญกับหลวงปู่ศุข
5นะครับ
5ครับผม
4
4
ยังทันนะครับพี่
สวยๆ10,000นะจบตรงนี้แน่เลย
ยังทันนะครับ
2 วิสุดท้าย 10,000
1
1
ยิงมาเลย
ยิงได้ครับยิงมาได้ครับ
0
ยังทันนะครับ
ยิงนะครับ
ยิงมาเลยครับยิงมาเลย10,000แล้วครับ
จังหวะยิงขอมีของแถมเพิ่มให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เนื่องจากการทำบุญนี้ไปไกลมาก
ครับ
ผมขอเดี๋ยวผมจะเอาลูกแก้วหลวงปู่ดู่
ฮะ
ลูกไซส์ปกติเนี่ยมอบให้อีกหนึ่งลูกสำหรับผู้ชนะ
ว้าว
มูลค่าลูกก็ 4-5 พันใช่ไหม
เอายิงมาครับยิงมาครับ
ใครจะใส่เพิ่มใส่มาเลย
ยิงมาครับยิงมา
โอ้โหราคาไปไกลต้องให้
โอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ๆทุกท่านครับ
ทำบุญ 100% เลยครับ
โอ้โหสาธุ
ปิดประมูลนะครับ
ปิดประมูล
คุณชัยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณคุณชัยมากครับ10,000 บาทครับโอ้
ขอบคุณพี่ต๊อดด้วย
ขอบคุณพี่ต๊อดด้วยครับพี่ต๊อดครับ
นะครับเอาโมเดลนี้นะครับนะฮะ
แหมชื่นใจ
ต๊อดพิรมภักดีนะครับขับเฟอร์รารี่เมื่อ3 ปีที่แล้วเอาโมเดลรถของตัวเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับนะคุณอาร์ตออกแบบนะครับเป็นรถของคนไทยความภูมิใจของคนไทยนะครับนะฮะมาทำบุญร่วมกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวมีลายเซ็นด้วยเดี๋ยวพี่ต๊อดเซ็นให้
แล้วก็คุณชัยชนะการประมูลด้วยราคา 10,000 บาท
10,000 บาทขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมีลูกอมด้วยใช่ไหมครับพี่อาร์ตมอบให้เพิ่มอีกโอ้โห
จัดเป็นเซตให้เลยนะครับ
ภาพใหม่เลยนะครับกิ๊บๆเลยฮะ
3 รายการเนาะ
ไม่ได้ใช้
3 รายการเราจะเริ่มที่ 1,000 บาท
เรามีราคา
โอ้
อันนี้ปัจจุบันขายอยู่ 2,500
ครับ
อันนี้ใช่ครับ
2,500
อันนี้ 2,500
อันนี้ 2,000
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 7,000 บาทแต่เราเปิดที่ 1,000 บาทราคาตลาดอยู่ที่ 7,000 บาท
มีเวลา120 วินาที
3,000
เป็นไงราคา
พี่สลัน 4,000 ครับ
4,000
5,000 บาทคุณชัย
ใส่ 7,000 8,000 นู่น
เป็นไง
คุณชัย 5,000 บาท
5,500 บาท 5,500 บาท
6,000 ครับ
7,000 มีแถมอะไรไหมครับมีแถมอะไรไหม
มีแถม
มีแถมอะไรไหมครับ
แถมหนึ่งองค์
เอาดิแถมหนึ่งดวงนะครับข้างหลังมีเกศาอีกหนึ่งองค์ครับ
4 ชิ้น 4 ชิ้น 7,000 บาท
แถมนะครับอันนี้นะ
บ่อน้ำมนต์วัดสะแกนะครับ
บูรณะบ่อน้ำมนต์ด้านหลังมีเกศาหลวงปู่ดู่วัดสะแก
มีเกศาด้วยนะ
เซตนี้นะครับให้หมดนี่เลยครับ
30 วินะครับ
30 วิสุดท้าย
7,500 บาท
มาครับ
ทำบุญไม่หัก
แถมกล่องเลยครับ
มีสร้อยยางนะแถมครับ
มี
ขอสร้อยยางอีกเส้นหนึ่งครับขอสร้อยยางเส้นหนึ่ง
มาครับช่วงนี้ทำบุญกันแถมทุกอย่าง
8,000คุณชัย
8,000 บาท
เอาขอแถมยางเอาทีละเส้นดิ มาแล้วครับนี่ครับพร้อมห้อยลูก
แถมอีกหนึ่งครับเอามา
4 3 2 1 0ปิดครับผม
เอายิงเอายิงมา
เราไม่รอช้าไม่รอช้า
ยิงมาครับยิงมา
นะครับ
8,900
8,900คุณวรเดชโอ้โหมาแถมสร้อยอีกเส้น
สีชมพูครับ
โอ้โห
เอาปิดครับปิดครับปิดครับ
8,900 บาทโอ้โหสาธุครับคุณวรเดช
ครับปิดที่8,900เหรอ
8,900
อ่ะใส่เข้าไป
ลูกแก้ว
โอ้โห
ชุดใหญ่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปยังไม่พอเอาไป
ยังไม่พอมีอีก
เอาใส่เข้าไป
อันนี้สตาร์ทเท่าไหร่พี่
สตาร์ท1,000 เดียวครับ
1,000 เดียวโอ้โห
ขอเวลา3 นาทีครับ
พี่โด
เลิกแล้วครับรายการนี้เป็นรายการ
สุดท้ายครับ
เพราะว่าจะต้องเดินทางกลับบ้านไงครับจริงๆมันอยากกินเหล้าก
ลับบ้านครับ
หลวงปู่ศรียืนเท่าไหร่ครับ
โอ้ถ้าสภาพนี้ผมว่า3,000ถึงแล้วพี่
เอ้ยฉัดเว้ยได้เว้ย
ให้เขาของเราเอามา
เรามาไม่ใช่
ส่วนใหญ่เรา
ส่วนใหญ่ของเราเหรอไอ้นั่นของพี่โจ้อันนั้นเขาล็อกเก็ตเป็นพี่โจ้
นี่ก็เล่นถึง2,000
4,500คุณชัยครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
คุณชัยครับ
คุณชัยยังอยู่ครับ
สังชัยก็เล่นถึง2,500
รวมถึงหมื่นนะครับในชุดนี้รวมถึงหมื่นไหม
หมื่นได้ครับ
ผมว่าประมาณนะพี่โย
ประมาณ10,000แต่เราจะขายวันนี้ก็ 4-5,000 ก็คงเก่งแล้วครับ
เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนให้ไปศึกษาเลยนะพี่โย
เหมือนให้แล้วก็เหมือนแจกครับเราทำบุญเสร็จเราแจกเลยครับ
5,000 ครับ
มาแล้ว
มาแล้ว5,000ครับ
6,000 บาท
6 7,200 บาท
7,200 บาทครับโอ้แอดมินทำงานดีมากแอดมินทำงานดีครับ
7,500
โอ้โห
7,800
โอ้โห
8,000
ผมไม่ได้อีกแล้วอะไรเนี่ย
8,400
8,500 มาแล้ว
8,900
โอ้โห
1 บาทมาแล้ว
หมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้ว
ใช้นะครับ 10,000 บาทนะครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
มาเรามาลากันครับเรามาลากันผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วเราก็ร่วมบุญกันอันนี้ชุดนี้จะเป็น 100% แล้วก็มีหัก 20% นะครับ
ครับ
น่าจะผมว่ายอดเยอะพอสมควร
ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆขอบคุณหลวงปู่ดู่แชนแนลมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่วันนี้ที่ร่วมประมูลนะครับแล้วก็รายได้
ด้วย
ขอบคุณพี่แท่งด้วยแต่พี่แท่งกลับไปก่อนรีบไปเตะบอล
ขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ด้านหลังกล้องนี้นะครับและขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
อาจารย์สิทธิ์พี่จิงโจ้ที่ร่วมบุญ
อาจารย์
ทุกท่าน
แล้วก็ขอบพระคุณคุณต๊อดด้วย
ขอบพระคุณพี่ต๊อดด้วยนะครับคุณต๊อดนะครับ
แล้วก็อันนี้จาก Cinnamon Studio นะครับของปูเพื่อนผม
โอ้ครับ
ฝากให้คุณตั้มนะครับ
คุณตั้ม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาไปฝากเด็กๆที่บ้านนะครับอย่าไปจิกกินก่อนทั้งหมดนะ
ได้ครับผมไม่ค่อยถนัดของหวานนะขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมฮะขอพูดอะไรหน่อยครับคือต้องบอกว่าจริงๆวันแรกที่เริ่มต้นที่จะทำหลวงปู่ศุของค์ใหญ่เนี่ยค่อนข้างรู้สึกแบบ เครียดเหมือนกันแล้วค่อนข้างรู้สึกว่าแบบมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะไปได้ไหมมันจะสำเร็จไหมแต่ณวันนี้ที่เริ่มต้นมาได้2วาระจนมาถึงวันนี้นะครับผมรู้สึกผมโชคดีมากๆเพราะมีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่แชนแนลหรือผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่มาช่วยผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าหลวงปู่ดู่แชนแนลเนี่ยช่วยผมมาหลายๆครั้งมากแล้วก็ทุกครั้งที่มีการทำบุญนะครับหลวงปู่ดู่แชนแนลก็ไม่เคยพลาดเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณ
ยินดีครับยินดีครับคุณตั้มครับ
ก็การประมูลครั้งนี้นะครับสมทบทุนสร้างหลวงปู่ศุของค์ใหญ่ที่วัดโพธิ์ทรายทองนะครับ
เดี๋ยวเราจะแจ้งยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ
กันครับได้เท่าไหร่แล้วก็เราขึ้นป้ายค้างไว้อยู่ตอนนี้
ได้ครับผม
ใครต้องการที่จะทำ
โอนไปที่วัดได้เลยครับ
โอนไปโดยตรงได้เลยนะครับ
โอนเข้าบัญชีวัดเลยนะครับแล้วก็แจ้งมาที่เรานะครับ
ประมูลที่โอนมาที่เรานะครับ
ประมูลโอนมาที่เรานะครับ
เงินทำบุญโอนไปที่วัด
เพราะว่าเราจะทำบัญชีนะครับ แล้วก็ครั้งหน้านะครับหลวงปู่ดู่แชนแนลเราถ้าเราประมูลนะฮะเราจะเอาเงินนะครับไปช่วยน้องๆที่ผู้พิการทางสมองนะครับที่โรงเรียน น่าจะเป็นสุพรรณปัญญานุกูลนะฮะที่บางปะมานะครับลูกสาวผมไปฝึกงานที่นั่นนะครับเราก็จะไปช่วยน้องๆกันนะครับโอกาสหน้านะครับผิดพลาดประการใดผมกับน้องๆและทีมงานทุกท่านขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ